ทำอะไรนะทำอะไรทำอะไร ทำอะไรนะเฮ้ยนอนทำอะไร นะง่ำและง่ำและง่ำและหยอกหยอก เฮ้ย หยอกพี่มี่แรงนะ เอาเร็วจัดการจัดการเลยจัดการพี่มี่เลย จัดการ จัดการเลยวิ่งหนีวิ่งหนี วิ่งหนีวิ่งวิ่งไปนู้นไปนู้นทางนู้นทางนู้น เอาเร็วพี่มี่วิ่งแล้วเร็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 ว เอาตามไปเลยพี่มี่จัดการ อืม นู่นนู่นหมาเต็มเลยนะครับวันนี้
ทุกคน
เป็นยังไง น้องมี่เป็นไงบ้าง โอเคนะครับ น้องมี่กำลังสนุกสนานนะครับวันนี้ สนุกไหมคะน้องมี่
สนุกค่ะ
โอ้โห
ถามถามแดงบ้างสิสนุกไหม
นอนสบายเลยและเนี่ย
สนุกไหม สนุกไหม
เนี่ยสนุกไหม
สนุกไหม
ให้เขาเกาท้องเนี่ยให้ให้พี่มี่เกาท้องเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหถีบใหญ่เลยถีบใหญ่เลย
สู้
อ่ะต่อยต่อยต่อย
สู้
โอ้โห เนี่ยมีงับมีงับจะขโมยรองเท้าสิ รู้ทันนะ น่ะ น่ะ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  อ่า ยอมแพ้ยอมแพ้ไปแล้ว ไปแล้ว กำลังเล่นกันสนุกสนานเลยนะคู่นี้ แยกกันไม่ค่อยออกแล้วตอนนี้ใครเป็นใครตรวจดู ฝูงน้องหมากันนะครับว่าวันนี้มี ตัวไหนบ้างนะครับมาใหม่ โอ้โหนั่นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่า กลมกลืนกับน้องหมาน่าดูเลยนะครับนู่นอ่าโอ้น้องมี่กลมกลืนกันน่าดูเลยกอดกันเล่นแล้วอ่าอยู่นั่นอีกหนึ่งตัว อยู่นี่สองตัวเจ้าดำ โอ้โห สนุกกันใหญ่เลย น้องมี่กับน้องหมาโหดูแลน้องหมาเต็มไปหมดเลยช่วงนี้
อย่ามากัดเสื้อ
โอเคน้องมี่ทักทายกันหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ระวังน้องหมากัดเอานะคะ